ไอเลนนี่ เอ็งเอาตัวใครไปนะ วิคทอเรียใช่ไหมเลนนี่ เอ็งอยู่ไหน เปิดประตูแป๊บ อ่า นั่นนะ รู้สึกว่าเราไปเอารถของไอ Wade มานะครับ น่านะครับกุญแจรถ <laughs> ไอ Wade ขอบใจนะสำหรับรถเนี่ย ไปละ อ่า ไอเลนนี่ อืม อะไรนะ ไอเซาท์ดาโกต้า <laughs> คืออะไรวะ เซาท์เซาท์ดาโกต้า ทางใต้ของดาโกต้าเหรอหรือว่าไง แล้วก็อะไรอีกอะเออนี่แหละครับ อืม ไอเรนนี่ เอาวิคทอเรียตูคืนมาอือนี่เข้าหมดจอมมาแล้ว <laughs> นี่ไงเซาท์ดาโกต้าครับเมื่อกี้ อ้าวเวสอะไร อืม นะนึกถึงนึกถึงภาพแป๊บอืมอ๋อภาพเซ็กซี่ อืมทำหน้าโอ้ว้าวโมเทล <coughs> ไม่ไหวแล้ว เออเขากำลังเข้าสู่ limit ครับ <laughs> ไม่ใช่กำลังเข้าสู่ภวังค์นะครับ เฮ้ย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 เอเจนต์เอเจนต์ขับดีๆหน่อยระวังตายเฮ้ย นี่นี่ขับรถอยู่ด้วยนะเว้ยอย่าเพิ่งเผลออืมเออมองดูกลไกราคาฮะ เออเออฉากเซ็กซี่เออ welcome to South Dakota Dakota อ่ะนั่นใครวะไอ้ไอ้เบอร์ดี้ป่าวะหน้าตาอย่างนั้นน่าใช่นะครับ
See me?
อยู่หุบเขาอะไรอะเมาส์
Yeah.
รัชมอร์
Yes.
หุบเขารัชมอร์
You.
อ่าผู้สายแล้วเนี่ย อ่าไอ้เบรกเทคเตอร์
Oh,
ไอ้เบอร์ดี้กับเบรกเทคเตอร์
the infamous Birdie.
เอ็งสมรู้ร่วมคิดกันเหรอฮะ
You better have a good reason for dragging me out here.
อ้าวเบอร์ดี้ผู้ โด่งดัง นั้นเองนะ
Hey, I'm here to offer my services.
อืม
You see, this kidnapping of yours,
เฮ้ยเฮ้ย อายซานเชสเองเองทำให้เราต้องทุ
I'm worried that you have no idea who you are.
เองทำให้เราต้องสลบใช่ไหม
Why, Birdie, I didn't know you cared.
ไอ้เบรกเทค เตอร์ เองจะเผาเราใช่หรือ
Take a closer look.
ไม่ ทำไมเบอร์ดี้
Face of a man I can trust.
ไอ้พวกนี้รู้สึกจะมาพบปะกันนะครับ
Dom is dead.
ดอมตายแล้ว
Courtesy of the bald guy.
ใช่แล้ว ดอมตายแล้ว
That means you need a new man on the inside.
เว้ยอ้าวอึ้งกันดิอึ้งกันดิ <laughs> รู้ไหมใครฆ่าล่ะรู้ไหม
And who's better out there?
แม่
Am I right?
ถูกปะล่ะ
No, Birdie, you're not right. 'Cause, see, I got the girl.
เอ็งไม่ถูกล็อก
And that means I don't really need you now, do I?
อ่า ฉันต้องได้ผู้ หญิงนะไอ้หนู
Wait, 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 wait. Now be cool, man. Come on, please. Listen.
นี่บอดี้เองทรยศเราเหรอฮะเองทรยศเราเหรอ
You don't understand. You want the highest bidder?
ใช่หรือไม่
Then you need me to engineer the drop. That's what I do, man.
<laughs> Oh, Birdie, you think I can't make a simple trace on your phone call?
<laughs> เบอร์ดี้ เออเออเออจะตายแล้วช่วยด้วยเออ โอ้
Uh, it's a beautiful day.
โอ้นี่เป็นวันที่ดีนะเกี่ยวอะไรวันที่ดีวะ <laughs> เอ
Birdie, who is, uh,
อ
the hell is her name again now?
นะ
Uh, Jade.
เจ็ด เจ็ด
Who's Jade?
เจ็ด ใครเคยเจ็ดไว้หนอบอกสิ
Fuck you, man.
อื
Oh, now that's throwing me up.
มใจเย็นใจเย็น ผิดแล้วนะไอ้หนู
Damn, I love this country.
ฉันชอบความฉันชอบประเทศนี้ดี นะมันดูดี
Man can become anything he wants to be, as long as he's got the brains and cojones.
นะเว้ย อ่าคนที่กำลังจะ เข้ามาเนี่ย เอ้ย ไอ้เบกติกเตอร์
Okay, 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 she's a low-level agency bitch.
นะ นะครับ <laughs> ผมว่านะเบกติกเตอร์มันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ
The agency? Are you telling me the agency's connected to Victoria?
เออ นะ ที่จริงไอ้ตรงที่
Let him go.
Terminal Hotel อะแค่เราแบบพังประตูเข้าไปแล้วก็ยิงเบกติกเตอร์ก็จบละ
These are very dangerous people, man.
อะไรวะ แต่ติดที่ว่าไอ้ซานเชสเนี่ย
If you screw them over, they will find you.
<laughs> ต้อง เอออืม
But if you let me be the middleman,
อืมไอ้ middleman
can't you see if it meant enough to them to send a fucking hitman?
ฮะ hitman
Don't you see she's gotta be worth millions?
อะไรพูด อะไรถึงกับเกือบ agent หรือไง
Millions.
เงินล้านอ่ะ
I'll take my chances.
อันนี้บ้าครับ เบอร์ดี้เขาบ้าไปแล้วครับ
Oh, you're good this time, Birdie. You've been very useful.
ไอ้เบอร์ ดี้เออ
But if I see your weasel face again, I will bury you right here next to the founding father.
เดี๋ยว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  นะไอ้เบอร์ดี้เองอะไรต่อไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
I can promise you that.
เองลายต่อไปเบอร์ดี้ บังอาจบังอาจ
You know I will.
I'm cool. I'm cool.
อ่าครูเออผมผมก็ครูครับ
Think you're gonna cut me out of the action? Well, you got another thing coming, man. I got a sorpresa for you.
บ้าแล้วอ่ะบ้าแล้วเออแย่
Yeah. Yeah.
เย่เย่
In fact, I got a surprise for everybody.
อืมอ่าตัดฉากที่ใครหรือขับรถอย่างชาญฉลาดอู้แหมฉากช่างอ้อเอเจนต์เราเนี่ยเองครับ <laughs> จำรถได้โอ้โหขับรถกี่กิโลกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงไง ดูไม่ทันงู เอ้ยงู อืม ถึงแล้วถึงยังอ่าถึงแล้วครับใช่ป่าวะ เฮ้ยโหรถรถของไอไอเวทเขาเท่อะโหมีหัวกะโหลกอะนะ ไอเวทนี่ welcome to Hope อ๋อ Hope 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 จะเป็นเมืองมั้งเออน่าจะใช่นะครับบริเวณ Hope อยู่ที่บริเวณเซาท์ดาโกต้าโอเคดาโกต้า เออ นะครับ อ่านี่ไง อ่านอ่านเดี๋ยวสิเซาท์ดาโกต้าเลนี่เลนี่ของเอ็งชินสินะเลนี่ Welcome to Hope Hope แล้วเว้ย อืมโอ้นี่คือโฮปเหรอเนี่ยเหมือนมันเหมือนมันทุรกันดารยังไม่รู้ฮะ โอเคเปิดตู้ไปเออหล่อแป๊บ อ่าเรามาทำอะไรถึงนี้วะ ทำอะไรวะ ตึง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  get to the bartender หา bartender โอเคอยู่อยู่ตรงโน้นใช่ได้ได้เอ๊ะ bartender แล้วไงต่อ ขอโทษครับขอโทษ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  ขอโทษครับขอโทษผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ อะไรวะแค่นี้เข้าไม่ได้เหรอแค่นี้เข้าไม่ได้เหรอเฮ้ย มันมันใช่เรื่องไหมเอ๊ะเอ๊ะอืมมันใช่เรื่องไหมเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเอ้ยใครเอาใครเฮ้ยมันจะเล่นเล่นเนาะเล่นเนาะมันใช่เรื่องไหมอืมเขาหน้าเต็มหน้าเฮ้ยเอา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 ไอ้นี่จะสู้จะสู้เอาจะสู้จะสู้ W W กดผิดเออตายเลย <laughs> สุดคือตัวนั้นเข้ามาได้นะครับแล้วผมสังเกตเห็นตรงนี้ครับว่าไม่รู้มันคืออะไรนะครับ เราจะลองตามสายไฟไปดูไปดูนะครับ โอเค ตึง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 มันเข้าไม่ได้ทำไมเข้าไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ แล้วเข้าไปข้างใน เอา แล้วก็ตรงนี้เหรอ ชุดบล็อก เหมือนทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า อืม เดี๋ยวนะครับ เรา เราจะยังกดปิดไม่ได้ เฮ้ย มีตรงนี้ด้วย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อย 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 เดี๋ยวค่อย
What's up?
อ่ะเป็นคนดีครับ ผมเป็นคนดี ไป เดี๋ยวเราให้มันออกไปก่อนนะครับ เราจะลองกดดู อืม ไอ้นี่ เอา มองอะไร อืม เอ้ย เอ้ย เขาได้ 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 เก็บเลย มีอะไรเก็บ โอ้ย นี่อีกแล้วเหรอ บังเกอร์ โอเค เก็บไว้ครับ มีอะไรให้เก็บก็เก็บนะครับ อย่าลืม เฮ้ย นี่อะไร อ๋อ ขวด เออ ขวด ผมว่าบังเกอร์ใน ในที่นี้น่าจะปลอดภัยกว่า ตรงนี้มีทางไป ต้องไปหาบาร์เทนเดอร์ใช่ป่ะ เฮ้ย มันไปแล้ว มันไปแล้ว เฮ้ย ปึ๊บ อืม อ่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋ออ๋อ มอง มอง มองหน้าเหรอ เฮ้ย มีปัญหา เฮ้ย โห หน้านี่โคตรหล่ออ่ะ ดูดิ โห ว้า แม่เป็นแผลเป็นด้วย เออ เออ เอาหาเรื่องละ เออ โอ้ย เต็มหน้า ดังหัก ฮ่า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  อะไรวะ พุซซี่ เออ พุซซี่ เออ พุซซี่ เอา ไอ้นี่ นะครับ ตอนนี้เขามีเรื่องกันข้างนอกครับ อันนั้น เราก็ เดี๋ยวนี้มีอะไร ดูสิ อ่า มีไม้เบสบอล <laughs> เก็บ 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 เอ้ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้มีอะไร อ่า ให้เขาสู้กันไปนะครับ ไม่รู้เขาทำอะไรกันนะครับ ไม่มีอะไรมะแถวนี้ เอ๊ะ ไม่มีอะไร เอ๊ะ ทำไมประตูมัน โอเค ช่างเถอะ เอ้ย ไป เราให้พวกเขาชิวๆกันไปนะครับ <laughs> อะไรวะ อยู่ดีก็หาเรื่องกันเฉยเลย โอ้ ไปแล้ว ไปอยู่แล้ว ออกดิ อ่า อย่าเพิ่งนะ ในที่นี้เราต้องมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวดูก่อน Get to the bartender
The matchbox in Wade's pocket has led me to the Great Balls of Fire,
bartender bartender รู้ bartender รู้ว่า รู้ ทุกอย่าง
a rowdy roadside bar on the outskirts of Hope, South Dakota.
โอเค เขาจะเขา จะนำพาไปหาเลนนี่ได้ เอ้ย
If I
รู้สึกเราต้องมาหาข้อมูลเพื่อไปหาเลนนี่นะครับ โอเค เลนนี่ อู้ เอาไว้มีเรื่อง เอา เอาไว้มีเรื่อง <laughs> เอาไว้มีเรื่อง เอาไว้มีเรื่อง อืม เดี๋ยว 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 เอา ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วหรอ เอา แค่นี้เองเหรอ เดี๋ยว เดินไป อ้าว อู้ ชิวๆเลยข้างนอก บาร์เทนเดอร์นั่นนะครับ โอเค เราต้องเดินลัดเลาะไป อย่าไปยุ่งกับพวกเขานะครับ แต่ถ้าพวกเขามายุ่งกับเรา เราก็ยินดีที่จะสวนกลับนะ เฮ้ย เอ้า เกี่ยวอะไรวะ เกี่ยวอะไรวะ ดับเบิล อืม เกี่ยวอะไรครับ ผมไม่เกี่ยวเลย อ่ะ นี่อะไรวะ ปืน เก็บ โอเค เก็บ อ่า อะไรวะ เออ โอ้โห อะไรปลิวมา โอ้โห เอา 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 ไอ้ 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 จะสู้กับไอ้โล้นสี่เจ็ดเหรอ อืม ไอ้โล้น อืม ไอ้เหมือนด่าตัวเอง <laughs> จะสู้เหรอ ได้ อย่างนี้กินท้าไฟกัน จัดไป นี่อะไรวะ อ๋อ ขวด อืม แถวนี้มีอะไรบ้าง อ่า ตรงนั้นมีอะไรครับ เดี๋ยวต้องไป มีไม้เบสบอล ตรงนี้มีห้องน้ำ กำลังตรวจสอบใครอยู่ โอ้โห ทำไมรู้สึกเหมือนจะชิวๆ เดี๋ยวนะ ห้องนี้ private อืมอะไรเนี่ยคุยคุยคุยอะไรกันเอ๊ะหอนี่ไงที่มันเอาน้ำนี้หึงเละหมดเลย
I don't care about details.
เละเป็นโจ๊กเลยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร
You may have escaped Saint John those times you beat up Donatello, but this,
อ้าว ไอ้ปี๊บ ทำอะไรวะโอ้โห
this, my friend,
ทำอะไรเฮ้ย นาย
strike three.
ทำอะไรครับเอาเอาเอาไม่ยุ่งเฉยเอาเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดอืมไม่ยุ่งเฉยเอออะไรพวกนี้หรือจะเอาเฮ้ยนายทาไฟใช่ไหมทาไฟได้เอาทำไมกดเดิมๆ W อืมอืมเข้าหน้าว้าจะทาฟงทาไฟกับผมมันก็ใช่เรื่องที่ไหนกันแล้วเออต่อยเสยนะเตะใครเอาไม่เตะโถ่หน้าเพื่อนนะเอาไหมเพื่อนหน่อยไหม สวัสดีครับพี่ครับอืมจะเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับสีเอาอุ้ยกดผิดเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้กดผิดไปกด W เฉยเลย Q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  R W เอ้ยเอ้ยเต็มหน้าจมูกเต็มดั้งไงลุงลองหน่อยไหมอ๋อไม่นะโอเค ใครที่สู้ผมอีกอ่ะอันนี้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 บอกว่าอย่ามีเรื่องกับคนอื่นเอ้าเข้าใจไหมเอออย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่องอย่ามาทำมีเหลืองแบบนี้เราต้องหยุดความวุ่นวายนะครับ ต้องหยุดความวุ่นวายนะครับเฮ้ยนายบอกอย่าวุ่นวาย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 เอาขอกไปเอาศอกไปกินเอ้ยเอาเข่าไปกินเอาเอามามาเอ้ยไอไอแว่นไอไอแว่นดำอืมแตกกันไหมล่ะอ่าคนนี้เขาเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นเหรอครับเขาเล่นเออเขาเล่นจัดให้อืมยับหมัด W เอ้ยโอ้ยเอาไปกินแล้วมีอะไรไหมอ่าตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเอ้ยเรามาทำอะไรตรงเนี้ยนี่อะไรวะอ๋อของอืมเอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้นี่อืมต่อยตั้งหักก็ลงไปทีนึงอืมนั่นแหละครับสวิงไปเลย โอเคแถวนี้มีอะไรไหมเอ้ามีด้วยเอ้ามีมีเหรอจะเอาหรือจะเอามีเหลืองเอากดผิดไม่เมื่อกี้กด W อีกแล้วเอ้ย W เอ้ยของแท้เออเอาเข่าไปเตะฮะเดิร์กเอาเอาไอคนนี้เขาเขาต้องการมีเหลืองได้เลยจะเอามีเหลืองหรือจะเอาสับปะรดกล้วยทอดเอามาให้หมดเฮ้ยนายเอาเอาไม่ได้นายคนนี้จะพูดกับนายคนที่แบบว่ากำลังสูบบุหรี่อยู่ตรงนั้นน่ะเออเอาอันนี้ก็จะเอาอีกแล้วจะจะหามีเหลืองก็จะได้จัดไว้อืมตามนั้นเฮ้ยพี่ครับพี่ครับผมจะถามว่าทำไมพี่เก่งจังเลยอ่ะเฮ้ยทำไมพี่หน้าตาหล่อเหลาอ่ะมีจมูกเอ้ยมีจมูกที่หักด้วยฮะฮะเป็นไงสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยทำไมตัวสูงนี่เหรอวะอืมโอเคเดินเดินเดินอ่าหยุดหยุดหยุดปัญหาหยุดปัญหาชาวอย่างนี้ไอ้โล้นไอ้โล้นมีหนวดแล้วมีหนวดแล้วหัดไว้หนวดเหรอต้องไว้เขาแล้วสมัยนี้อืมเอาเล่นจากข้างหลังประตูหลังให้มีแต่อาเบะเท่านั้นที่เล่นได้ใช่หรือไม่เอออืมอ่าหยุดความวุ่นวายแถวนี้มันช่างดูดีสินี่กันไรนะแล้วใครมันมาไอ้นี่กันวะ อืมโอเคครับไปไปหาบาร์เทนเดอร์กันเถอะเอาเอาเอาเล่น เล่นเหรอไอ้กากบาทข้างหลังมันคืออะไรเป็นแก๊งเหรอแก๊งเหรออยู่แก๊งไหนมาเลยรู้จักไหมฮะ codename สี่เจ็ดอะ Agent สี่เจ็ดรู้จักหรือไม่ อืม โอเคไปไปไปบ้าแล้วตู อืมอะไรวะเนี่ยเอ้ยซอสเซจไม่ใช่นะ เอ้ยแต่แต่แต่เกือบเกือบเกือบเออไปเถอะ
Uh, I'm fine, thanks.
อ่า บ้าละบ้าละ
How are you?
เดินอย่างมีความสุขเอ้ยวิ่งดีกว่า อ่าบาร์เทนเดอร์สวัสดี นะครับเข้าถึงเป้าหมายนะครับบาร์เทนเดอร์ริช มีอะไรให้เก็บไหมเดี๋ยวดูก่อน <laughs> นี่ผมมีม้านั่ง <laughs> มีม้าโยกเลยงานนี้ ไงต่อ นี่เหรอนี่นั่นอะไรอ่ะอ๋อไม่มีอะไร เห็นขวด ฮะเลนนี่ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย คุณลุงคุณลุงรู้จักคนในนี้เหรอ อ้าวคุณลุงเขารู้จักครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่อะไรวะ เอ๊ะบิวสไป คืออะไรวะ <laughs> เก็บเก็บลุง ผมผมถามกับเลนนี่ฮะเลนนี่เขาเป็นยังไงมั่งอ่ะเขาอยู่ที่ไหนอ่ะพอดีผมเป็นเพื่อนเก่าของเขาอ่ะได้ไหมลุงโอเคคุยเลย มา หลบทำไมลุง ลุง จุดจุดฉันทำงานนะโอเคไหมอย่าทำไรฉันเออโอเคโอเค อ๋อเนี่ยเลนนี่เข้าใจไหมเข้าใจฮะไอเลนนี่อ่ะเลนนี่อ่ะอืมตบหัวเหม่ง อยู่ที่ barber shop ทุกวันที่ทุกวันตอนเที่ยงเข้าใจไหมเออเออ อืมโอเคใครโทรมาวะดูดิ
Hey, Holmes, how's
อ้าวไอ้เพอร์ดี้
life?
สรุปคือเอ็งอยู่ฝ่ายไหน
You okay? Why don't you pop on over to McGarman's Gun Shop, 'cause I got you a little moving in
เอามันบอกให้เราไปที่ gun shop เหรอหรือว่าไงก็ว่ามีคำว่า gun shop อยู่ อืม เอาจบแล้วเหรอเอ้า แค่นี้เองเหรอแค่นี้เหรอ specialist ด้วยล่ะทุกคน <laughs> ทำอะไรวะ เออเอามีปืนนี้ด้วยเหรอโอ้ โอเคสูตร only ก็ต้องมีสูตร only แล้วโอ้มีปืนนี้ด้วย แบบ เอออะไรวะเนี่ยจบแล้วเหรอเฮ้ย truck driver คืออะไรวะ Hopeวันโอ้มีหลายชุดที่ไม่ได้เปลี่ยน อืม Welcome to Hope yeah คีย์การ์ดมีคีย์การ์ดด้วยเฮ้ย glass เฮ้ยมีแก้วน้ำมีอีเวนต์อ้าวอีเวนต์หาจากไหนวะ โทมาฮอคอ๋อ ฮูล่า ฮูล่าโก <laughs> เออโอเคนะครับเมื่อกี้เหมือนเบอร์ดี้จะให้เราไปที่อะไรนะ gun shop ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะครับ โอเคเป็นว่านะไปไปโอ้ยไม่ไหวยังเหรอว่าคลิปนี้ไม่เป็นไรนะครับเล่นเป็นแบบ part ๆอย่างเงี้ยแหละดูดีที่สุดแล้วเย้ไปละบ๊ายบาย